4,000แล้วจ้า อุ้ยยังไง แม่ไป ต่ออย่าลีลา เดี๋ยวเวลาทำชนะช่อง เกือบตายแล้วไหมล่ะ ทิ้งแม่งมาช่วย เอาบึบไปดิบึบ
กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GaTher V2 วันนี้อยู่กับซาตานเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่นแพนด้า Wildgiantpanda เรากัน วันนี้ทุนมาเยอะหน่อย เงินเท่าที่มีทุ่มเทเธอหมดแล้วนั่นไง ทุ่มเลย10,000อะ อยากเห็นผลวะ ไป หมดก็หมดอะ เนี่ย ตังค์เหลือแค่นั้นเนี่ย อ้าวนี่ เอาเท่าไหร่ดีวะ อ่ะ 3,000 ก่อนท่านผู้ชมไป ไม่ work อย่าค่อยปั่นธรรมดาดีกว่าไป เด็กต่ำกว่า18 ปีไม่ควรเล่นตามนะจ้าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โอ้ยมาสองเว้ย ชอบที่สุดเลยนะท่านผู้ชมมาทีละ3เอาได้ มาแค่นี้ก็เอา แถวบนให้เต็มไปดิ ขอบคุณบุ๊บ มันต้องเรียงไงวะมันถึงจะแบบเต็มเอ้ยบิ๊กอินแล้ว โอ้โห บุ๊บ ไว้สองทีวะท่านผู้ชม ต้องให้เต็มช่องนี้วะ ถึงจะแน่นๆไปเลยอะ วาย ถูกจังวะ ผมซื้อไปเท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อนนะผมซื้อไปเท่าไหร่วะ 3,000 โอ้ย ไปทีปะ ไม่ work เดี๋ยวผมปั่นเองก็ได้วะ ปั่นเองดีกว่ามันเยอะ โอ้ย2 ตัวขอบคุณ มา2 ตัวก็ได้ เอ้ยแม่งมาทับรอยกันเว้ยท่านผู้ชม นะ มันมาเนี่ยแต่ทับรอยเดิม สวย ตุย อุ้ย อุ้ยนี่เนี่ยทีละ3ขอบคุณ ขอบคุณ อุ้ย 4,000แล้วจ้า อุ้ยยังไง แม่ก็ไป ไปต่ออย่าลีลา เสียเวลาคนชาวบ้านชาวช่อง600มันถูกจังวะ ได้มา 3,000 ได้ทุนคืน <laughs> แต่กำไรมา1,000แล้วแหละ1,109น้อยไป ลอง250แบบปั่นเอง major มา major จงมา อันไหนมันผ่านไว้ท่านผู้ชม อันนี้มันคือรางวัลใหญ่นะ ท่านใดที่บอกว่าเล่นแบบ อยากได้ซองอ่ะ มันก็มีผลกับในแอปเหมือนกันนะบอกไว้ก่อน ผมเคยอยู่ แกนมาก็ได้มะ สีเหลืองอะ เห็นแล้ว major แม่งมาตลอด ไม่มาว่ะท่านผู้ชม นั่นแน่อันเดียว ไปซื้อดีกว่า เหมือนเดิมท่านผู้ชม 3,000 ถ้ามัน work ก็ซื้อแค่นี้แหละ ไว้มาตัวเดียว มันต้องมาทีละสักเปิดหัวต้องขอ3เลย 2ไว้มาตัวเดียววะ เจ๊งไหมเนี่ย เฮ้ยซ้ำรอยเดิม สวยซ้ำรอยเดิมเงี้ย3 2อันเลย โอ้ย ซ้ำรอยเดิมอีกแล้ว ซ้ำรอยเดิมจ้ะ ข้างหลังนี่บานเลย ไม่เป็นไร จะทุ่มให้หมดเลยเนี่ย อะไร เจ็ดไม่พอวะท่านผู้ชม ขาดอีก800ไม่เป็นไรก็เอาแค่นี้แล้วกัน ไปมันต้องแตกมั่งเหรอวะ เอา2ถือว่าเดินสวย สวย เยี่ยมเนี่ยถือว่าเดินสวย ขอบคุณ จบแล้วเฮ้ยเอ้ย โบ๊ะ700เอง โบ๊ะ วิดวิด อุ้ยสวยดิ โบ๊ะเมกา อุ้ยเต็มเป่า เต็มเป่าอีก 6,000 แปลกไหมท่านผู้ชมไอ้เหี้ยเล่น ซื้อแค่นี้นะแต่แตกดี งงว่ะ ก็ซื้อแค่นี้เนี่ยอ่ะ ถ้าซื้อมากปุ๊บเราต้องออกไปล้างหน้าไก่ก่อนนะท่านผู้ชม เกมมันจะล็อกเว้ย ไม่ใช่แพนด้าล็อกนะเกมเนี่ยล็อก เยี่ยม มึงมาทีละตัวเลยฮะเกลือแน่ โอ้โหไม่มาเลยรอบนี้ ซ้ำรอยนี้ พันเดียวเอง โอ้ซ้ำรอยเต็มเลย เกลือจ้ะตอนนี้ อุ๊ย กบ 3,000เลยเหรอวะ คูณ5 100 ถ้าทุนแล้วอะเท่าเดิม 3,000 ว่าแม่งดีว่ะ ซื้อเท่าเดิมอะ ถ้าท่านผู้ชมแบบ ซื้อล็อกไหนแล้วมันล็อกแล้วมันดีแล้วไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเหมือนผมนะ เรื่องจริงเลยอะ เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายเลยอะ โอ้ยเฮียแม่งมา3แต่ก็เกลือนะมาแรกๆ3สวยดิโบ๊ะ แถวหลังมาเลย มาทำอะไรเยอะแยะข้างหลัง แต่สุดท้าย โบ๊ะ ถูกจัด เสียทุนเลย 9,000ไหนผมลองเปลี่ยนดูเนี่ย 100 บาทไปเลย ไม่เอานะเกลือหมดแล้วนะ เงินฉันมีฉันให้เธอมันแล้ว แล้วประตูเนี้ย อุ้ย ตัวที่วิ่งเงี้ย โอ้ยไม่มาเลยเว้ย เอา โอ้โห อุ้ยเกือบตาย5 ทีไปสิ5 ที ไม่ใช่ดิอีก5 ทีเพิ่มมาอีก5 ที เกือบตายแล้วไหมล่ะ ฟิลิปปินส์แม่งมาช่วย เอา บึกไปดิบึก 2,000 10,000แล้ว โอ้ยสิอุ้ยตายตายกูตาย 14,000ต้องชม ตรงนี้ ตาสุดท้าย30,000แล้ว โอ้ย 33,230กำไร 10,000ท่านผู้ชมเห็นแบบผมใช่ไหมตังค์เมื่อกี้นี่เหลือ 1,900ถ้าไม่ได้สมมติว่าถ้าตามเมื่อกี้แพ้ผมเลิกนะผมถอดคืนเลยดีกว่า โอ้ยเอ้ย กำไร 20,000กูจะซื้ออะไรดีวะ โอเคไปถอดนี่ว่าท่านผู้ชมโอเคถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ โอเคอย่าแล้วก็กลุ่มใหม่อ่ะเอ้ยไม่ใช่กลุ่มใหม่ช่องใหม่อ่ะอย่าลืมกดให้ผมด้วยนะกดติดตามแล้วกดกระดิ่งรอเลยเดี๋ยวผมจะมีคลิปใหม่ลงเร็วๆเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ย พูดกันลิ้นหรือว่าแล้วมึงอะไอ้เหี้ยตังค์เยอะเกินไปเปล่า โอเคไปแล้วท่านผู้ชมสวัสดีครับ